ค่ะวันนี้ก็รู้สึกสนุกแล้วก็ประทับใจมากนะคะ ได้มาทำกิจกรรมร่วมกับน้องๆนะคะ ที่บ้านอารีวันนี้วันอาทิตย์สุขสันต์ใช่ไหมคะก็เชื่อว่าน้องๆกับพี่ๆก็คงมีความรู้สึกสนุกแล้วก็สุขสันต์เหมือนชื่องานนะคะ แล้วก็เราก็คงจะได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างไปพร้อม ๆ กันค่ะ
ได้ทำแล้วเห็นน้องๆก็มีความสุขผู้ปกครองก็มีความสุขเรา ที่ทำงานก็เหมือนมันก็หายเหนื่อยครับแล้วก็มีแรงทำต่อตอนแรกพูดกลุ่มแรกไปปรากฏว่ากลุ่ม2มาอีกกลุ่ม3มาอีกเนี่ยก็ยังพูดได้แล้วก็เหมือนว่ายังมันสนุกที่จะได้ทำแล้วมันพอเราเห็นรอยยิ้มของน้องๆกับผู้ปกครองเราก็มีกำลังใจทำงานต่อครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็สนุกมากเลย รู้สึกดีใจมากแล้วก็ภูมิใจที่ได้ทำ สิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับสังคมค่ะน้องๆน่ารักทุกคนเลย ก็ถ้าใครมีเวลาว่างก็ลองมานะคะ ขอบคุณค่ะ
มีความสุขแล้วก็สนุกมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าน้องๆทุกคนก็ให้ความร่วมมือแล้วก็น่ารักมาก ๆ ทุกคนเลยค่ะ
เห็นถึงความน่ารักของน้องๆหลาย ๆ คนค่ะ มีความสุขที่ได้ทำงานกับน้องๆ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ได้มาทำกิจกรรมจิตอาสาที่บ้านอารีกันนะคะ ซึ่งพวกเราเนี่ยเป็นกลุ่มตัวแทนจาก ปิงนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนนักเรียนที่ทำงานจิตอาสาค่ะสำหรับวันนี้ก็รู้สึกว่า รู้สึกดีมากๆเลยที่ได้มาช่วยกิจกรรม เพราะว่าเราได้เจอน้องๆ เราได้เจอครอบครัวหลาย ๆ ครอบครัว แล้วก็ดูน้องๆเขามีความสุขค่ะ เราก็มีความสุขไปด้วยที่เราได้จัดกิจกรรมดีๆ ให้กับน้องๆค่ะ
การที่เราได้ทำกิจกรรมร่วมไปด้วย แล้วก็รู้สึกสนุกไปด้วยครับ เราก็เหมือนกับเป็นการทำกิจกรรมร่วมกับน้องของเราเอง คือแบบไม่ได้รู้สึกว่าเราจัดให้ใครมันคือเป็นการทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ก็เลยไม่ได้มีความรู้สึกว่ามัน การพบปะคนแปลกหน้ามันก็รู้สึกว่าเป็นคนกันเองมากกว่า ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เราได้มาทำอะครับ
ก็เวลาเราให้อะไรใครโดยที่เราไม่หวังความการตอบแทนเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่มีความสุขมาก เราได้รับบางอย่างที่มันมากกว่าเงินมากกว่าอะไร เราได้รับความสุขจากทุกๆคนค่ะ
ความรู้สึกคือสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องเงินทองที่ว่าจะอยู่แค่อยู่ๆเข้ามาแล้วก็ผ่านไป มันก็เป็นเรื่องของความรู้สึกที่ว่าจะอยู่ในใจของเราครับ